โอ้ ร้อนเว้ย นามันแรงจังมันปีนี้เนี่ย เฮ้ยเอาเงินไหนไปใช้หนี้ลูกพี่วะเนี่ยเฮียแม่งด่ากูแน่เลย เฮ้ย
ไงมึงถึงงวดแล้วเนี่ยมีตังค์จ่ายไหม
เฮีย เฮียผมขอโทษครับ
อืม
ผมยังไม่มีเงินจ่ายเฮียครับ เฮียได้โปรดขอเวลาให้ผมอีกได้ไหมอะเฮียผมไม่มีตังค์จริงๆครับ
เวลากูไม่มีให้หรอก กูมีแต่นี่
กราบไหว้มงคล คาดแคล้วอับมงคล ใครเชื่อหลงขอวะ ของง่ายๆแบบเนี้ย ไม่สาระวะ
ตามหาว
เฮ้ยใครพูดอะ
ฮึก็คนที่มึงลบหลู่ไง
เฮ้ย มึงเป็นใครวะไม่เชื่อมึงหรอกจริงก็มาดิ
กูออกแน่
อยู่รู้เว้ย อยู่แล้ว มีขายแล้ว อีกอีก
อ้ายเจ้า น้องหันอ้ายกำลังลำบาก น้องเลยใค่จ้วย
อืม
แต่ถ้าอ้ายบ่เปิงใจก็บ่เป็นหยังนะเจ้า
สนใจสิจ้าน้องส้มปอย
โชคดีจริงๆเลยกู ถ้างานนี้ได้เงินเยอะนะ คราวนี้แหละเงินก็จะหมด เงินก็จะมี แถมยังได้ใจน้องส้มปอยสุดสวย ประคองแน่นอน <laughs>
เฮ้ย ที่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
<laughs> ไอ้หน้าโง่ มึงมาที่นี่ได้ยังไงอะหรอ ก็มึงโดนหลอกไงล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ามึงเชื่อเว็บไซต์กากๆที่กูสร้างขึ้นมา ขนาดไม่มีแหล่งที่มา ก็ยังจะกดเข้ามาอีกนะ
ไอหมอบ้าไอ้ปล่อยที่นี่นะเว้ย
กูปล่อยมึงแน่ แต่หลังจากที่กูผ่านเป็นชิ้นๆนะ
เฮ้ย นี่ฝันไปเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยฝันเหี้ยเลยมึงทำงานดิ
เฮ้ย
ทำงาน
ฮะ
หาอะไรมึงงานง่ายๆแค่เนี้ยมึงทำไม่ได้เหรอถ้ามึงทำยอดไม่ถึงนะมึงไม่ต้องกลับประเทศอีกแค่งานง่ายๆแค่เนี้ยที่มึงทำอ่ะมึงยังทำไม่ได้เลยมึงโดนกูกระทืบแน่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เป็นไงล่ะมึงมัวแต่อู้ดีนะ
เฮ้ย ต้องปล่อยเหรอ
เอ้าตื่นแล้วกะ จะได้เริ่มไล่สักที คิงนี่มันตึงเงาแต่แต่เปิ่นจูมาขายก็ยังมาหู้แหม กำเนี้ยลูกคิงอ่ะจะได้วันทั่วเน็ต
อ๋ออืม
อุ้ย ไอ้แดง
อืม
ขอบคุณสำหรับโดเนทสามพันนะเจ้าไข่ข้างนอกเปิดตรงไหนเจ้า บอกมาได้เลยเนอะ
ไหนวะเนี่ย เชี่ยฝันเหรอวะ สุดวะ เฮีย
ไม่ใช่เหี้ย กูเจ้าที่ เห็นหรือยัง เป็นไงล่ะมึง เชื่อกูหรือยัง สิ่งที่ชาวนาคนนี้โดนก็คือ การค้ามนุษย์ในโลกออนไลน์ ที่ถูกลวงไปกระทำต่างๆ ทั้งในด้านการค้าอวัยวะ การหลอกให้ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมไปถึงการกระทำทางเพศ ดังนั้นเราควรใช้หลักการสี่ช ชที่หนึ่ง เช็คข้อมูลในโลกออนไลน์ที่มีแหล่งน่าเชื่อถือ ชที่สอง ชัวร์ว่าข้อมูลที่เช็คถูกต้อง ชที่สาม ใช้ข้อมูลในโลกออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ และชที่สี่ แชร์ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ หลักการง่ายๆแค่นี้เราก็จะไม่ถูกเป็นเหยื่อในการค้ามนุษย์ในโลกออนไลน์แล้วจ้า
โอ้ยอี
ไอ้เจ้า น้องเห็นไอ้กำลังทำยา
เมาเมาโอ้ อีกอีกบ้านอีกบ้านไป
เฮ้ย โผล่ที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้หน้าโง่
กดได้กดแล้วเนาะฉากที่สามสิบแปดเทคหนึ่ง
ไอ้หน้าโง่ กูไม่
แล้วมันก็มันทุบไปถึงกูแล้วนะ
มึงกูพยายามเหมือนทำตัวตรงในจ้าฟัง
ไปกล้อง ไปกล้อง
ตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว โอเคแล้วทำไมไม่จอด
เออตอนเด็กมันมีไหน